แต่ถ้าเกิดการดีเบตเมื่อวานคุณจะมาบอกว่าศาสนาคริสต์ของคุณสอนให้ทุกคนเป็นแบบนี้เพราะแบบนั้นเพราะแบบนู้นเพราะแบบนี้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นการดีกับคุณมากกว่านี้นะคะคุณแชมป์ แต่นี่คุณฟาดอย่างเดียวเลยฟาดโดยไม่แล่อะไรเลย ถ้าฟาดกันด้วยหลักเหตุและผล โอ้โหดิฉันถือว่าคุณก็แน่พอสมควรแต่แล้วว่าคุณฟาดแบบมันว่าฟาดแบบมันเด็กต้องการเอาชนะค่ะ เด็กต้องการเอาชนะชัดๆเลย เมื่อวานหลังจากเทได้ดูนะคะ คลิป การดีเบต ของ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม กับบาทหลวงแชมป์ เขาให้ฉายาตัวเองว่าคนตื่นเที่ยง ถามว่ากุ้งโหลซึกปันพลือ คุณแชมป์คะ คุณแชมป์อย่าโกรธกุ้งนะ แล้วก็ สาวกพระเจ้าทั้งหลายกุ้งข้อหยาดวิจารณ์พฤติกรรม ของคุณแชมป์นะคะอย่าทัวร์ลงกุ้งนะ กุ้งข้อพูดเฉพาะสิ่งที่กุ้งเห็นแค่สองชั่วโมงกว่าๆจากการดีเบตนั่นเท่านั้นนะคะ ตอนเทพฤติกรรมคุณแชมป์เมื่อก่อนเป็นแบบไหนตอนเป็นบาทหลวงพฤติกรรมเป็นอย่างไรสอนคนอื่นสอนสาวกสอนคนเทนับซื้อนับถือคริสต์ในโบสถ์แบบไหนอันนั้นกุ้งข้อไม่ก้าวล่วงนะเพราะกุ้งไม่ได้เห็นกับตาถ้ากุ้งไม่เห็นกับตาเนื้อไม่ได้ยินกับหูกุ้งเองกุ้งก็จะไม่เชื่อแล้วก็ไม่พูดนะ แต่นี่กุ้งจะพูดถึงแค่เทวาปฏิกิริยา ภาษากายน้ำเสียงกิริยาคำพูด ตลอดการดีเบตที่คุณแชมป์ชาย นะคะ กุ้งจะบอกคนนี้นะกุ้งเนี่ยเป็นแม่ค้าขายเครื่องแกงนะคะอยู่ตามตลาดนัด อยู่หาดใหญ่สงขลานะคะ ถ้ากุ้งเป็นคนไม่มีศาสนา แล้วต้องเถียงกันมีคนมาเถียงให้กุ้งฟังกันมาพูดกันสองคนระหว่างคนหนึ่งศาสนาพุทธคนหนึ่งศาสนาคริสต์ แล้วให้กุ้งต้องเลือกว่ากุ้งจะเลือกนับถือศาสนาไหน ถ้ากุ้งต้องเลือกจากผู้เทนำศาสนา ระหว่างฝ่ายอาจารย์เบียร์พุทธกับ คุณแชมป์คริสต์ กุ้งเล่นตรงๆนะ อันนี้คือกุ้งยังไม่ได้วัดจากว่าศาสนาไหนดีว่าศาสนาไหนก่อนนะ กุ้งไม่วัดตรงนั้นนะคะเพราะกุ้งถือว่าเป็นเป็นความเชื่อแล้วก็ศาสนาแต่ละศาสนาพระศาสดาเนี่ย สอนให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วแต่นี่คือกุ้งตัดสินจากการดีเบต แค่สองชั่วโมงนั้นเท่านั้นและกุ้งตัดสินแค่ตัวบุคคลเทมาดีเบตระหว่างอาจารย์เบียร์กับอาจารย์แชมป์ เท่านั้น กุ้งทำความเข้าใจก่อน กุ้งจะบอกว่ากุ้งไม่ข้อเหลือกเลย เทจะไปเป็นคลิป ถ้ามีผู้ถ่ายทอด แบบคุณแชมป์เมื่อวาน พอไรรู้ไหมคะ คำพูดภาษากาย กุ้งเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เหมือนกันน่ะ คุณแชมป์เหยียดเกินไปไหมคะ เหยียดคนที่นับถือศาสนาพุทธ มากเกินไปไหมคะกุ้งว่า คุณแชมป์บอกว่าอาจารย์เบียร์ยังตอบไม่ได้เลยอ่ะพระพุทธเจ้ายังตอบไม่ได้เลยอ่ะว่า ว่าคน ใครสร้างคนมา ถามว่ากุ้งอยากโลไหมว่าใครสร้างคนมา กุ้งก็อยากโลแต่โลไปชีวิตกุ้งก็ไม่ได้ดีไปมาว่านี้กุ้งก็เลยเลือกเถอะจ้ะ โอเคเกิดมาเป็นคนครบสามสิบสองแล้วฉันก็ต้องถือศีลห้าทำงานของฉันไปตามเหตุตามปัจจัย แต่คุณสุดสุดสุดโลกไปเลยค่ะทุดทุดครอบคุดทุดจักรวาลไปเลยบอกว่าพระเจ้าดีดนิ้วสร้างมาด้วยความรัก ถึงกันนี่ ถามว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีไหมดีค่ะ แล้วคุณบอกว่า พอพระเจ้าสร้างมาแล้ว เราจะมีความสุขจากความทุกข์ ไม่ว่าลูกป่วยผัวมีเมียน้อยหรือเกิดการหึง หรือเมียจะมีชู้ก็ตาม จริงเหรอ คุณมีความสุขจาก จากเทพเมียคุณมีชู้หรือว่าถ้าผัวกุ้งมีชู้หรือลูกกุ้งติดยา มีความทุกข์จริงเหรอ กุ้งถาม แต่กุ้งจะบอกว่าศาสนาพุทธที่อาจารย์เบียร์เขาบอกอ่ะ คือพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้เดินทางสายกลางอ่ะ เราโลอยู่แล้วอ่ะว่ามีหลักแล้วต้องมีทุกข์แต่ถ้าเรายอมรับได้แต่ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะแต่ณวันนี้ฉันมีความสุขดี เรื่องที่ทุกข์ค่อยเป็นเรื่องของอนาคตฉันรับได้ฉันก็จะรัก นั่นแหละคือพุทธ เหมือนกุ้ง อ่ะถ้ามึงกุ้งมีแฟน วันนี้กุ้งหลักกันดีเหลือเกินแฟนกุ้งรักกุ้งมากดีกับกุ้งมากพอวันหนึ่งวันใดเกิดแฟนกุ้งมันไปมีคนไหม กุ้งเสียใจไหมเสียใจแต่เสียใจพอประมาณไม่ใช่ตีออกชกตัวไม่ทำมาหากินไปฆ่าตัวตายหรือไปทำลายครูแฟนหรือไปทำลาย ชู แบบขาดสติไม่ใช่ แต่เสียใจได้แต่คิดว่าไม่พลือปล่อยมันไป ในเมื่อกุ้งทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเขาไม่หลักกุ้งกุ้งเสียใจมากไปมากกว่านี้ทำลายตัวเองไปมากกว่านี้เขาก็ไม่หลักกุ้งนั่นแหละค่ะคือพุทธ แต่สอนให้รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ใช่มานั่งอวยพรว่าเขาจะรักฉัน ให้นั่งคลั่งรักอยู่วันๆไม่ต้องทำอะไรขอแต่พระเจ้าอวยพรอย่างเดียว แบบนั้นกุ้งว่ามันก็แปลกๆไหมอะคะคุณแชมป์ คุณบอกว่า ศาสนาพุทธ อาจารย์เบียร์สอนให้ คนโง่ กุ้งไม่คิดเลยกุ้งจะได้ยินคำคำนี้จากผู้นำศาสนาอย่างคุณนะ ถ้าเกิดว่าไปนับถือศาสนาศาสนาคริสต์ตามคุณ แล้วกุ้งต้องฉลาดและต้องเหยียดคนอื่น เหมือนแต่คุณทำเมื่อวาน กุ้งขออยู่แบบไม่มีศาสนาดีวะนะคะ ถ้ากุ้งอยู่มีไม่มีศาสนาแล้วกุ้งไม่ต้องเหยียดใครไม่ต้องให้ร้ายใครไม่ต้องดูถูกความเชื่อคนอื่นที่คิดต่างจากเรา การเถียงกันเรื่องความเชื่อเถียงกันไปให้สิ้นโลกโลกาวินาศนี้ ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าใครผิดใครถูกหรือมันไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลมันแต่นั่งเถียงกันว่าแกงส้มกับผัดเผ็ดอะไรลอยว้าพนันเลยค่ะ ในมันเป็นความเชื่อเป็นความชอบส่วนตัว คุณจะมาเถียงห้าหอกอะไรดิฉันไม่ทราบได้ แต่ถ้าเกิดการดีเบตเมื่อวานคุณจะมาบอกว่าศาสนาคริสต์ของคุณสอนให้ทุกคนเป็นแบบนี้เพราะแบบนั้นเพราะแบบนู้นเพราะแบบนี้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นการดีกับคุณมากกว่านี้นะคะคุณแชมป์ แต่นี่คุณฟาดอย่างเดียวเลยฟาดโดยไม่แล่อะไรเลย ถ้าฟาดกันด้วยหลักเหตุและผล โอ้โหดิฉันถือว่าคุณก็แน่พอสมควรแต่แล้วว่าคุณฟาดแบบมันว่าฟาดแบบมันเด็กต้องการเอาชนะค่ะ เด็กต้องการเอาชนะชัดๆเลยคุณบอกว่าลูกคุณเป็นของคุณชายค่ะลูกคุณนี่เป็นของใครอะคุณทำมาเองเหรอ อ่ะนะ ถึงคุณว่าเกิดว่าคน แต่เทื่อพูดแล้วเป็นหุ่นยนต์ถ้าคนคิดพันนั้นคือควายค่ะไม่ใช่คนโง่คือควาย ฉันแม่ค่ะเครื่องแกงนี่ ฉันยังคิดได้เลยว่าไม่ใช่หุ่นยนต์แต่เขาว่าให้ว่างอุเบกขาคือทำใจยอมรับสภาพให้ได้ เข้าใจไหม ในเมื่อกินหลีปลีไปดิฉันโลว่ามันเผ็ด ฉันก็กินไปแล้วเผ็ด ฉันโลเดียวมันเผ็ดแต่ฉันอยากจะกินรับได้ว่ามันเผ็ด นั่นแหละค่ะ คุณเข้าใจหรือยัง ไม่ใช่ให้มานั่งคลังหลักหยิบเสียชั่วโมงไม่ปักทำมาหากินไร คุณเข้าใจไหม ดิฉันไม่ทราบเลยว่าคุณศึกษาศาสนาพุทธมากหน่อยแค่ไหนก่อนแต่คุณจะมากล่าวหาศาสนาคนอื่น ดิฉันมั่นใจนะคะ ว่าศาสนาคริสต์ของคุณไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน ไม่ว่าจะเป็นโรมันคาทอลิกโปรเตสแตนต์อะไรก็ตาม ดิฉันมั่นใจค่ะ ว่าศาสนาองค์พระศาสดาต้องสอนให้ทุกคนเป็นคนดีแน่ๆ ให้ความรักความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเพื่อแพ้กัน และดิฉันมั่นใจอย่างมากเลยว่า พระเยซูคุณ ไม่ได้ให้ผู้นำศาสนาหรือตัวแทนของพระองค์ มาดูถูก คนเอิญที่นับถือต่างศาสนาว่าโง่ แบบแต่คุณทำเมื่อวาน มันน่าเกลียดมากค่ะ แล้วคุณเชิญชวนคนสามสี่หมื่นคนแต่ดูไลฟ์อยู่ ว่าให้ไปเข้าในพระเจ้า เชื่อในพระเจ้า และชีวิตจะมีความสุข ถ้าอยู่พนัน กูไม่ปล่อยค่ะ นะ กูขอเป็นคนหลายศาสนาพันนี้ดีวะนะ ถ้าสมมติว่าต้องให้เหลือกันนะ เล่นกันเล่นลาว เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเผยแผ่ พระศาสนา เพื่อที่จะให้คนเอิญเชื่อมั่นในพระเจ้าและหลักในพระเจ้าศรัทธาในพระเจ้าของคุณนั้น คุณต้องเปลี่ยนวิธีการถ่ายทอด อย่าเหยียดศาสนาอื่น แบบเมื่อวานค่ะ เข้าใจหรือยังคะ คุณแชมป์ ฝากไว้คิดนะคะ อย่าดูถูกศาสนาอื่นค่ะ